Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เงินน่ะมีไหม ลุงเบิร์กแนะอาร์เซนอลต้องกล้าทุ่มซื้อแข้งระดับโลกเสริมทัพ เฟรดริกลุงเบิร์ก อดีตแข้งตำนานอาร์เซนอลออกโรงให้คำแนะนำแก่ทีมรัก ว่าต้องกล้าทุ่มเงินก้อนมหาศาลเพื่อซื้อผู้เล่นระดับโลกเสริมทัพ หากอยากกลับไปครองความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ ผมเห็นด้วยกับการที่อาร์เตต้าเคยพูดเอาไว้ว่า การพาอาร์เซนอลกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ เป็นงานยากขั้นสุดยอด โดยเฉพาะเรื่องความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นสำคัญเลย ลุงเบิร์กกล่าวกับสกายสปอร์ต หากมองย้อนกลับไปในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุด อาร์เซนอลซื้อผู้เล่นเก่งๆเข้ามาเสริมทัพได้มากพอสมควรแล้วก็จริง แต่จากความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่าแค่นี้ยังคงไม่เพียงพอ ฉะนั้นสโมสรต้องกล้าทุ่มหนักกว่านี้ เพื่อดึงดูดนักเตะระดับโลกด้วย อันดับแรกสุดเลยคือ ซื้อผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจบซีซั่น เพราะหากคุณสังเกตทีมที่แกร่งเหนือชาวบ้านอย่างหงแดงและแมนซิตี้ พวกเขายอมจ่ายหนักมากเพื่อซื้อแนวรับดีๆ และก็ได้ผลทันตาเห็นซะด้วย พี่เชียร์อยู่ ชาก้าหนุนให้กำลังใจเปเป้ ก้าวข้ามใบแดง มุ่งมั่นไว้นายจะแกร่งกว่าเดิม กานิชาก้า มิดฟิลด์ฮาร์ดแมน ชาวสวิตเซอร์แลนด์ของอาร์เซนอล ออกมาหนุนหลังนิโคลัสเปเป้ ปีกไอวอรี่โคสต์เพื่อนร่วมทีม ให้กลับมาโชว์ผลงานที่แข็งแกร่งอีกครั้ง หลังเพิ่งทำพลาดโดนใบแดงไล่ออกเมื่อสุดสัปดาห์ ในเกมที่ทีมเสมอกับลีดศูนย์ต่อศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด แอนโทนีเทเลอร์ ผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกม หลังเอสยานอาลีอัสกี้ลงไปนอนกับพื้น ก่อนที่จะวิ่งไปข้างสนามไปดูจอ วี เอ อาร์ ซึ่งภาพช้าเล่นได้ชัดว่า เปเป้เล่นนอกเกม เจตนาทำร้าย โดยเอาหัวไปโขกหน้าอาลีอัสกี้ ไม่มีทางเลือก ตัดสินตามกฎ วิ่งมาแจกใบแดงเปเป้ออกสนามไป ทำให้อาร์เซนอลต้องเหลือแค่สิบคน โดยทางด้านเปเป้วัย ยี่สิบห้า ปี ที่คาดว่าจะถูกโทษแบนห้ามลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกสามนัด โดยออกมาโพสต์บนอินสตาแกรมขอโทษพฤติกรรมดังกล่าวไปยังแฟนบอลปืนใหญ่ พร้อมยอมรับว่าเขามีส่วนทำที่ทำให้ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากตลอดทั้งเกมในช่วงเวลาที่เหลือ ล่าสุดชาก้า อดีตกัปตันทีม ได้ออกโรงคอมเมนต์สนับสนุนโพสต์ดังกล่าว โดยเขียนว่า มุ่งมั่นเข้าไว้น้องชาย นายจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เราจะอยู่เคียงข้างนาย ทางนี้แม้อดีตสตาร์ลิว จะถูกแบนกับเกมในประเทศ แต่ทว่าเปเป้จะยังคงพร้อมรับใช้อาร์เซนอลได้ตามปกติ ในศึกยูโรปาลีก ในแมตช์ที่ทีมจะบุกออกไปเยือนโม ทีมร่วมสายกลุ่ม บี ในกลางสัปดาห์นี้ ไล่ก็ไม่ไป แข้งส่วนเกินปืน ปัดซบอินเตอร์ ไม่คิดย้ายไปไหน ใจมันได้สำหรับแข้งดาวดับรายหนึ่งของปืนใหญ่ ที่ล่าสุดมีการแสดงเจตจำนงชัดเจน ว่าไม่คิดย้ายหนีไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพร้อมนั่งแช่เป็นตัวสำรองต่อ ถึงแม้ว่าจะแทบไม่มีโอกาสได้เป็นตัวหลักในยุคอาร์เตต้าก็ตาม เกาโซเมกาโต สื่อดังแดนมักกะโรนี ตีข่าวรายงานว่าอาร์เซนอลทีมชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาจอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หลังล่าสุด ดาวเตะดาวดังรายหนึ่ง ได้ออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดเจน ว่าไม่มีความคิดที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากรังในอนาคตอันใกล้นี้ โดยพร้อมที่จะอยู่รับใช้ทัพปืนใหญ่ต่อไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า กุนซือหนุ่มชาวสเปนิช เป็นที่ทราบกันดีว่ากานิชาก้า กองกลางร่างหนาชาวสวิตเซอร์แลนด์ มีปัญหามาตั้งแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วกับแฟนบอลของตัวเอง เช่นเดียวกับฟอร์มการเล่นส่วนตัว ที่ยังขาดความโดดเด่น ทำให้เจ้าตัวเริ่มต้องตกเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้ง และอาร์เซนอลก็เคยมีความพยายามที่จะขายทิ้งมาตั้งแต่ช่วงสองตลาดที่แล้ว แต่จนแล้วจนรอดการเจรจากับทีมต่างๆก็ไม่ลุล่วง อย่างไรก็ตามผลงานจากการที่ปืนใหญ่ไปซื้อโทมัสปาเตมาจากทีมตาหมี นั่นยิ่งทำให้หลายๆฝ่ายต่างคาดการณ์ว่ากานิชาก้าอาจพิจารณาถึงการย้ายทีมอย่างแน่นอน แต่เรื่องกลับไม่เป็นแบบนั้น เนื่องจากเจ้าตัวยังพร้อมที่จะค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไปอีก ถึงขั้นพร้อมปฏิเสธข้อเสนอของอินเตอร์มิลาน ในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้เลยทีเดียว และอาจพิจารณาถึงการย้ายทีมอีกทีในช่วงหลังจบซีซั่น อาร์เตต้าเรียกสี่ดาวรุ่งติดทัพปืนเยือนถิ่นโม มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอล จัดการเรียกตัวนักเตะดาวรุ่งสี่คนขึ้นมาติดทีมสำหรับเกมยูโรปาลีกที่จะไปเยือนโมในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากที่มีฟอร์มที่ไม่น่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกช่วงหลังๆ อาร์เตต้าก็พร้อมที่จะให้โอกาสกับพวกดาวรุ่งในเกมยุโรป เกมที่ผ่านมาเดอะกันเนอร์บุกไปเสมอกับลีดศูนย์ต่อศูนย์ โดยนิโคลัสเปเป้กลายเป็นจำเลยเมื่อไปเฮดบัตใส่เอสการอาลีอสกี้ จนโดนใบแดงไล่ออกระหว่างการแข่งขัน ขณะที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าศูนย์ต่อสาม เวลานี้ปืนใหญ่รั้งอันดับสิบสองของพรีเมียร์ลีก โดยพังประตูในเกมลีกปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ได้เพียงแค่เก้าลูกเท่านั้นจากเก้าเกม แต่ฟอร์มในฟุตบอลยุโรปของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยม โดยเอาชนะได้ทั้งสามนัดในกลุ่ม บี โดยมีค่าเฉลี่ยยิงได้อย่างน้อยสามประตูต่อเกม กุนซือชาวสเปนได้เรียกตัวสี่ดาวรุ่งอย่างเอมิลสมิธโร ฟาโลรินบาโลกัน มิเกลอาซิส และเบนคอตเทล เดินทางไปกับทีมด้วย สำหรับสมิธโรวัย ยี่สิบ ปีนั้น แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ขึ้นมาได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทว่าเขาถูกปล่อยยืมไปให้กับไลซิก และฮัดเดิลฟิลด์ ซึ่งมีโอกาสลงสนามรวมเพียง สิบเก้า เกมเท่านั้น ด้านกองหน้าอย่างบาโลกันนั้น เคยที่จะย้ายทีม หลังจากคุยสัญญาใหม่ไม่ลงตัว ทว่าก็มีรายงานล่าสุดว่ากำลังเปิดฉากพูดคุยกันอีกครั้ง และดาวเตะวัย สิบเก้า ปีก็ถูกเรียกตัวติดทีมไปอย่างโมด้วย ส่วนอาซิสวัย สิบแปด และคอตเทลวัย สิบเก้า นั้น เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ ซึ่งก็ขึ้นเครื่องไปอย่างนอร์เวย์ด้วยเช่นกัน ปืนเปิดศึกสิงห์แย่งหอกดาวรุ่งวิมเบิลดัน สโมสรอาร์เซนอลเปิดศึกกับเชลซี แย่งชิงตัวดาวรุ่งคูเอนบาลี่ของสโมสร เอ เอฟ ซี วิมเบิลดัน ที่เคยอยู่ในรั้วเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์มาก่อน บาลี่กองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี ได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ล่าสุดอาร์เซนอลกับเชลซี สองทีมดังกรุงลอนดอน ร่วมวงแย่งชิงตัว และยังมีลีดยูไนเต็ดอีกหนึ่งสโมสรพรีเมียร์ลีก ทีมทอล์กรายงานว่าบาลี่กลายเป็นเพชรเม็ดงามของวิมเบิลดัน ทั้งที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และลงซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ในทีมของกรินฮอตเจส หลังจากอายุครบ สิบเจ็ด ปี ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ทางนี้แม้มีความสนใจจากหลายสโมสรพรีเมียร์ลีก แต่ดูเหมือนว่าบาลี่ไม่ต้องการรีบร้อนไขว่คว้าโอกาสนั้น และต้องการมีสมาธิกับการโชว์ฝีเท้าในซีซั่นแรกกับเดอะดอนในศึกลีกวัน หลังจากก้าวกระโดดขึ้นมาจากทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี